สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ ดังนี้ครับ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปลื่นปื๊ด โอ้ย หลวงพี่ มีให้ฮาทุกวัน ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งข้อความนะครับที่เป็นรูปภาพนั้นเป็นการพูดคุยกับทนายตั้มนะครับ ซึ่งเป็นข้อความจากในแชทไลน์นะครับ ชื่อว่าสิทธาวีจุดนะครับ โดยมีข้อความดังนี้ หลวงพี่มีไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้มียูทูบเบอร์มาขอไลฟ์สด YouTube ให้ เอฟ ซี ตอนนั้นหลวงพี่ฉันอยู่ เลยให้รอหลวงพี่ฉันเพลเสร็จก่อน พอฉันเพลเสร็จก็พากันไปกราบหลวงพ่อ และหลวงพี่ก็ไปไหว้พระที่โบสถ์และนั่งสมาธิต่อ หลวงพี่เห็นว่ามี เอฟ ซี เข้ามาเยอะ เลยพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไม้ และเอาของที่ระลึกฝาก เอฟ ซี เสร็จแล้วหลวงพี่ก็ลา เพื่อไปจำวัด ที่วัดฝนตกทุกวัน บันไดลื่นมาก หลวงพี่ก้าวพลาด ไปหน่อย ลื่นตรงบันได จีวรบินเลย โชคดีที่ YouTube ไม่ได้เดินตามมาไม่งั้น ภาพออกมาคงไม่งาม กล้องตามตลอด เตชะบุญ ไม่ตามตอนลื่น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าไม่เป็นไรครับหลวงพี่แค่ลื่นครับ ยังไม่ล้ม ถ้ามีภาพออกได้หาแน่ๆครับ ถัดมานะครับบอกว่า ต้องมีเหรียญรุ่นลื่นปื๊ด อีกไหมคะแอดคม ถัดมานะครับบอกว่า โอ้ยเนาะหลวงทนายตั้มว่าจะสึกวัดถลอกจะพังอะไรบ้างเหนอ ถัดมานะครับบอกว่า โอ้ยเนาะหลวงพี่กว่าจะสึกจะได้กี่ฉายาเจ้าคะ จะขำก็กลัวบาป แต่ก็อดไม่ได้ อย่าให้บาปนะคะเจ้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีนะ พี่จันหอมถ่ายไม่ค่อยเก่งน่ะ ยังมือสมัครเล่น แต่ถ้าเป็นชิดหรือเมเดย์หลวงพี่จีวรบิน ลงช่อง YouTube แน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ นายหญิง นายแม่ นายพ่อจริงไหม สักหนึ่งอาทิตย์มานี้มีเรื่องเล่ากล่าวขานถึงนายแม่และชายสามคน คำว่านายแม่ใช้เรียกหญิงอายุมาก ซึ่งเป็นที่เคารพของคนในถิ่น แต่ก็อนุโลม เรียกหญิงอายุไม่มาก ซึ่งน่านับถือได้ ผัวใช้เรียกเมียได้เช่นกัน ส่วนคนจนรับจ้างทำงาน ให้หญิงที่ไม่รวย จะเรียกหญิงนั้น ว่านายแม่ ก็ได้ไม่แปลก หลายคนถามว่า เรื่องเล่านี้เชื่อได้ไหม จุดสังเกตคือค่าจ้างนำของเดินขึ้นเขา หนึ่งจุดห้า หมื่น เพื่อทำงานสำคัญ ช่วงนั้นนายแม่มีเงิน จากหลายคน นำมาจึงจ้างได้ ทราบว่าชายคนนี้แอบถ่ายภาพสำคัญบนเขา รวมทั้งเก็บสิ่งของบางอย่างที่เกี่ยวกับงานนี้ไว้ซึ่งอาจเป็นเสื้อผ้าที่หาไม่เจอก็ได้ ประการสำคัญ คนหนีภัย ใช้เสียงพูดจริง ซึ่ง นายแม่นายพ่อจำเสียงได้ นิทานจึงกลายเป็นเรื่องจริงที่น่ากลัวสำหรับนายแม่ นายพ่อ เรื่องนี้สะเทือนเป็นวงกว้างไปยังนายหญิง และกลุ่มใส่ร้ายลุง โครงสร้างของนิทานเชื่อถือได้ คนรับจ้างขับรถคนอื่น ให้นายแม่นั่ง ซึ่งไม่แปลกอะไร ขณะนั้นลุงจน บ้านเป็นทรงจั่ว ไม่มีฝาบ้าน เก็บป้ายต่างๆ มาปิดล้อมบ้านไว้ จนกว่าทุกคนในหมู่บ้าน คือเรื่องจริง ลุงจึงถูกหมายหัวเป็นแพะมาตลอด วันนี้ลุงมีพลังช่วยจาก เอฟ ซี มากมายที่พร้อมช่วยเหลือและขุดค้นความผิดของอีกฝ่ายเพื่อหยิบยื่นความบริสุทธิ์ให้ลุงจากเรื่องจริง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีการตัดพ้อต่อว่าชัยพลว่าฟังแต่พวกที่ไม่ใช่ เอฟ ซี แท้ๆ พวกที่ไม่ได้ช่วยเพราะรักลุงพลจริงๆ อีฉันเรียนอย่างนี้นะคะ อีฉันมายุ่งกับคดีนี้ไม่ใช่เพราะรัก ชัยพล แต่ เป็นงานค่ะ เป็นหน้าที่อีฉัน ทำตามหน้าที่ มันคืองานไม่ใช่ความรัก เมื่อไม่ได้รักชัยพล ต่อไปจะเกลียดขี้หน้าชัยพล เพราะ กินแจ่วบองแล้วไม่มีหน่อไม้ ต้มจิ้ม อีฉันน่ะ ก็จะยังทำต่อเพราะมันคืองานไม่เกี่ยวกับความรักความชัง ส่วนที่อีฉันทำงานให้ทนายตั้มนั้น เป็นความรักล้วนๆ ใช่ค่ะ อีฉันทำเพราะหลงรักทนายเจมส์ ทำให้ชัยพลเพราะแจว ทำให้ทนายเพราะเจมส์ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกคุณคุณน่ะจะไปรู้ไร อีฉันรับงานสามร้อยยี่ แล้วมีรูปเจมส์แถมหนึ่งรูปตลอด ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ป้าจ๋า อีฉันน่ะเป็น เอฟ ซี ลุงพลตัวจริง แต่ จนที่ทำให้ ได้คือดูโฆษณาให้ช่องมนโอม ช่องลุงพลป้าแตน และเป็นกำลังใจเคียงข้างมาตลอดปีกว่าๆ แต่ท่านทนายตั้มและทีมงานช่วยให้ลุงพลหลุดคดีในเรื่องที่ลุงไม่ได้ทำ แฮชแท็ก กราบขอบคุณจากใจ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า I agree ติดตามคดีนี้ไม่ใช่เพราะเป็น เอฟ ซี ข้างไข่ ติดตาม และดีใจที่ทนายตั้มทำคดีนี้ เพราะไม่อยากให้มีแพะ สงสารลูกเมียคนที่ไม่ได้ทำผิด คิดถึงว่าถ้าเป็นครอบครัวเราจะเป็นเช่นไร ถัดมานะครับบอกว่า การเป็น เอฟ ซี ใครก็ไม่ใช่จะต้องให้เขามาทำตามถูกใจเราไปหมด ซะหมดทุกอย่าง เขาก็มีความคิด เพียงแต่ถ้าเราหวังดีกับเขา เรา ก็ต้องไม่ทำให้เขาลำบากใจและเสียหาย ส่วนเรื่องคดีความ เอฟ ซี ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของทนายความที่ลุงตัดสินใจเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ารักและหวังดีกัน ไม่ควรหาเรื่องให้ทุกฝ่ายบาดหมางกัน ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงป้าอวยพรวันเกิด ทนายษิทรา เรื่องน่ายินดีสองประการที่เกิดขึ้น อย่างแรก ลุงป้า ไลฟ์สดอวยพรวันเกิด ถึงทนายตัวเอง ให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่ง เป็นการกระทำที่ดีเปิดเผยด้วยใจจริง เอฟ ซี ลุงพลร่วมแสดงความยินดีด้วยใจเช่นกัน อย่างที่สอง ทนายอุปสมบทที่วัดในจังหวัดเชียงราย เป็นพระ สิทธาสาธุร่วมกัน ทนายษิทราเหมาะสมมากที่เป็นทนายให้ลุงพลเพราะไหวพริบดี มีความกล้า เป็นตัวของตัวเอง ไม่พูดบ่อย ส่วนที่ เอฟ ซี ทนายตำหนิ เอฟ ซี ฝ่ายลุงบ้าง พระท่านคงขอบิณฑบาตให้ดีกัน สองบ้านควรอยู่อย่างสงบในแต่ละบ้าน ไม่ล่วงล้ำกันจะดีมาก ที่แล้วมาอโหสิกรรมไปเถิด บางท่านคิดไปเอง กล่าวหาทนายษิทราจะถอนตัวทิ้งลุงพล ซึ่งมีอคติในใจกันมานาน ไม่ทราบวัตถุประสงค์ ก็อย่าปล่อยข่าวไม่จริงทำลายน้ำใจ เอฟ ซี ลุงซึ่งกัน มีจำนวนมาก ให้ตกใจไม่สบายใจอีกเลย ทนายท่านไม่ทิ้งลุงตามข่าวลือที่มาปล่อยมาลวงหลอก ขนาดลุงป้าไลฟ์สดอวยพรวันเกิด อันเป็นมงคลให้ทนาย ยังมีคนแปลกๆต่อว่าลุง ไม่เข้าใจจริงๆ มาตำหนิลุงซึ่งทำดีแล้วเพื่ออะไร หยุดเสียเถิด สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ